สวัสดีครับ
อืม
พบกับนัทลองทำดูนะครับ วันนี้ผมจะมาตกปลาหลังบ้านนะครับ หลังบ้านจะเป็นคลองนะครับ มีความเชื่อกันอยู่ว่านะครับ ในการตกปลายุคผมสมัยผมนะครับ เวลาเราใส่เหยื่อนะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ รุ่นผมนะครับ สมัยเด็กเขาผู้ใหญ่นะครับ เขาบอกว่าจะต้อง ถุยน้ำลายให้โดนเหยื่อตรงนี้นะครับ ปลาถึงจะมากินนะครับใครที่รุ่นเดียวกับผมนะครับ เกิดยุค 90 นะครับ ใครที่เคยทำแบบนี้บ้างครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ลองทำดูแล้วนะครับ แต่ว่าจะ ถุยออกกล้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันไม่สุภาพนะครับ ยังไงก็ลองดูครับว่าจะได้ปลาหรือไม่ครับ
มีไม่ไหมอ่ะ